รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นำเสนอโดย แอปโก เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ CEO ดีเด่น 2 ปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาว จากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทย ในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับพบกับรายการสุขอย่างเสรีแปลว่าลองมีความสุขอย่างดร.เสรีดูไหมหรือแปลว่าความสุขของเรานั้นเกิดจากทางเลือกที่เป็นอิสระเสรีภาพของเราเองนะครับ คุณผู้ชมครับเคยได้ยินคำว่า wellness ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยคำว่า wellness กำลังฮิตมากนะฮะรัฐบาลก็ส่งเสริมนะครับ medical tour ก็คือให้ต่างชาติเนี่ย เขาเข้ามาในบ้านเมืองเรา เพื่อมาดูแลรักษาเรื่องสุขภาพ นะฮะ โรงแรมต่างๆที่เคยเป็นรีสอร์ท ธรรมดา ตอนนี้เปลี่ยนเป็น wellness spa resort กลายเป็นสวรรค์แห่งสุขภาพ ที่มีโรงพยาบาลมีศูนย์มีอะไรต่างๆหรือและมีโรงแรมที่เปลี่ยนตัวเองเป็น wellness spa resort เรื่องความใส่ใจใน wellness เนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ คำว่า wellness เนี่ยถ้าเราเขียนเป็นสามเหลี่ยม เราจะได้คำว่า physical health mental health emotional health ร่างกายแข็งแรง จิตใจ นะครับมีกำลังใจไม่มีความสับสนในหัวใจ และเป็นคนอารมณ์มั่นคงไม่ผีเข้าผีออกเป็นคนมีวุฒิภาวะสูงไม่ระเบิดอารมณ์ใส่ใคร เราเห็นเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่ health conscious ให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพแต่เราจะเห็นการเติบโตของ Day Spa Day Spa ก็หมายความว่าเป็นสปาที่คนไปนวดไปมี therapy อะไรต่างๆนานาเราจะเห็น Fitness Center นะครับเราจะเห็นอาหารเสริม เราจะเห็นการเติบโตของ Physical Check Up ประจำปีสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงว่า คนเราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะดูแลร่างกายของเราให้สุขภาพดีได้อย่างไรเพราะฉะนั้นบางคนก็ออกกำลังกายไป Fitness Center บางคนก็จะมีการไปนวดมี therapy ต่างๆนานา หลายคนก็จะดูแลเรื่องอาหารเสริมเพราะปัจจุบันนี้ต้องถือว่าเป็นความสามารถของนักวิทยาศาสตร์จำนวนมาก ที่นำเอาความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศไทยเราที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ให้ได้ประโยชน์พูดง่ายๆว่าส่วนต่างๆของพืชและสัตว์นั้นถูกนำมาใช้เป็นอาหารเสริมกันเป็นหลายร้อยหลายพันชนิดนี่ก็คืออาหารเสริมก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนเราเนี่ยใส่ใจในเรื่องนี้นะ ส่วน physical check up นั้นเนี่ยเมื่อก่อนคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะยอมตรวจกัน แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดตรวจเดี๋ยวเจอ ซึ่งคิดอย่างนั้นไม่ถูก เพราะถ้าเกิดเราไปตรวจแล้วเราเจอขั้น1ขั้น2มันยังพอรักษาได้มันก็จะทันการอ่ะนี่คือเรื่องของร่างกาย แต่เรื่องของจิตใจ จิตใจของคนเราเนี่ยจะสุขภาพดีต้องมี harmony ครับ มันต้องมีความกลมกลืนในหัวใจ สิ่งที่เราเป็นคือสิ่งที่เราอยากเป็นสิ่งที่เราได้คือสิ่งที่เราอยากได้ แต่ถ้าเกิดเราต้องเป็นสิ่งที่เราไม่อยากเป็น และไม่ได้เป็นสิ่งที่อยากเป็น สิ่งที่อยากได้ไม่ได้สิ่งที่ได้มาเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการเมื่อนั้นมันไม่มี harmony ในหัวใจ ไม่อยากอยู่ที่บริษัทนี้แต่ต้องอยู่ไม่อยากอยู่ภายใต้กฎนี้แต่ต้องอยู่ อยากจะอยู่ใกล้กับคนนั้นแต่ไม่ได้อยู่ใกล้อยากทำงานที่นี่แต่ไม่ได้ทำอยากมีตำแหน่งนี้ไม่ทำจิตใจมันไม่มีวันที่จะสงบ งั้นคนเราเนี่ยมันต้องรู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง การงานกับการแต่งงานเหมือนกันค่ะ ไม่ได้แต่งกับคนที่รักต้องรักกับคนที่ได้แต่ง ไม่ได้ทำงานที่เรารักก็ต้องรักงานที่เราได้ทำเมื่อนั้นจิตใจเราก็จะมี harmony แล้วเราก็จะมีสุขภาพจิตที่ดี แต่อีกเรื่องหนึ่งในสามเศร้านั้นคือ emotional health การเป็นคนมี EQ สูง emotional quotient เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้เราอารมณ์เสียเนี่ยมันมีรอบกายเราเลยค่ะนะครับการที่เราจะระเบิดอารมณ์ใส่ใครเพราะมีเหตุทำให้เราโมโหโทโสการที่เราจะเซ็งอย่างไร้เหตุผลอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเป็นคนที่หนึ่งผิดหวังให้เป็น ยึดหลักว่า you win some you lose some คนเราไม่มีวันชนะตลอด มีชนะบ้าง มีแพ้บ้างนะครับชะลอความสมหวังให้เป็น อยากได้อะไรวันนี้ อยากทำอะไรวันนี้ แต่ คนอื่นเขาไม่สะดวก หรือเวลามันไม่อำนวย พรุ่งนี้ได้ไหม สัปดาห์นี้ได้ไหม เดือนนี้ไม่ได้เดือนนี้เดือนหน้าได้ไหม เราต้องสามารถ delay gratification หรือเราต้องชะลอความสมอกสมใจเราได้บ้าง ไม่ระเบิดอารมณ์ใส่ใคร เราถูกสอนโดยผู้ใหญ่ว่าก่อนจะโมโหใครให้นับ1ถึง10แต่ถ้าเราดูปรากฏการณ์ของสังคมสมัยนี้1ถึง10เอาไม่อยู่ละค่ะ ต้องนับ1ให้ถึง100นะคะ อารมณ์จึงจะสามารถมั่นคงได้ ทีนี้ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเราอารมณ์ไม่มั่นคงหรือสุขภาพจิตไม่ดี ก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนั่นแหละ สุขภาพร่างกายจะเป็นเหตุ ทำให้เราเป็นทุกข์ คนเป็นเบาหวาน ลุกขึ้นฉี่บ่อยมาก ปวดฉี่เดี๋ยวนี้เดินจากจุดนี้ไปถึงห้องน้ำไม่ทันค่ะ หยดหมดแล้วนะครับ ต้องใส่ผ้าองผ้าอ้อมกันแล้ว คนแก่ เวลาเดินขึ้นเดินลงมีเสียงประกอบออดออดแอดแอดก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยให้โรคภัยเบียดเบียน เมื่อนั้นเราจะเป็นคนไม่มีความสุข รายการของเราจึงต้องนำเสนอวิธีการที่ท่านจะดูแลรักษาร่างกายของท่าน ให้เป็นคนที่มีสุขภาพดี และมันจะส่งผลต่อจิตใจ ส่งผลต่ออารมณ์ อารมณ์ไม่หงุดหงิด จิตใจสงบ นั่นแหละค่ะ คือความสุขที่แท้จริงที่คนเราสามารถจะมีได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านดูในเบรกต่อไปนะครับ เราจะนำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บที่กวนใจท่าน ที่ทำให้ท่านหงุดหงิด ที่ทำให้ท่านอารมณ์เสีย ที่ทำให้ท่านจิตใจไม่สงบเนี่ยมา โรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนเราเนี่ยมีมากเหลือเกิน แต่คนเราถ้ารู้จักการป้องกันตัวเองเนี่ยเราก็ไม่ต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าปัจจุบันนี้วัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยเป็นวัฒนธรรม preventive หรือวัฒนธรรมของการป้องกันมากขึ้น เราเรียกว่าเป็นแพทย์ทางเลือก คือแทนที่จะป่วยและรักษา แต่เราเนี่ยจะดูแลตัวเราเองป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น คณะ ของอาจารย์พิเชษฐ์ที่เราได้คุยกันไปเมื่อคราวที่แล้วนั้นเนี่ยได้ทำการค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องมังคุด แล้วก็ fortify ด้วยบัวบกบ้างฝรั่งงาดำต่างๆ นานาขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ว่า คณะของอาจารย์เนี่ย มีแรงบันดาลใจอะไรและทำอะไรและในที่สุดปัจจุบันเนี่ยมันทำอะไรกับร่างกายเราได้บ้าง ในเรื่องของภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับหลังจากที่อาจารย์พัฒนามาตั้งแต่40 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจารย์มารวมตัวเป็นคณะบิมกันได้ยังไงคะ
ก็ประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราพยายามที่จะใช้สารตัวเดียวจากมังคุดให้เป็นประโยชน์
ฮะ ครับ
ด้วยความเป็นห่วงว่ามันจะสะสมกันนี่นะครับ
ครับ
พอเรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขึ้นมาโดยใช้สารสกัดจากมังคุดตัวหนึ่งแล้วก็ผสมกับสารสกัดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกตรงนี้เราให้เขาใช้เพื่อหวังว่าจะให้ข้อเข่าเขาจะหาย ข้อเข่าเจ็บเขาจะเลิกเจ็บ
ฮะ ครับ
แต่ปรากฏว่าโรคกระเพาะเขาก็หายนะ
ฮะ
ภูมิแพ้ก็ดีขึ้นนะครับ
ฮะ ฮะ
เลยเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันนอกเหนือจากที่เราเข้าใจแล้ว
ฮะ
นะครับเราก็นอกเหนือจากการที่เราบอก
คือตอนเข้าใจตอนแรกเนี่ยก็เหมือนที่เราเคยคุยกันนะสมานแผล
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าการที่เรามีสูตรสารผสมเนี่ยสามารถทำอะไรได้กับเยอะแยะอย่างเนี้ยมันต้องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันแน่นอน
อืม
หันกลับไปสู่ธรรมชาติเถอะไปดูว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราสร้างขึ้นมายังไงนะครับเราก็เลยไปดูสร้างกลุ่มนักวิจัย Operation BIM
งั้นต้องถามอาจารย์อาจารย์เลือกชาวคณะของอาจารย์
ครับ
ในสาขาอะไรบ้างยังไงและทำไมจำเป็นต้องเลือกบุคคลเหล่านั้น
ครับ ที่เรามีคณะนักวิจัยร่วมกันทำงานมาก่อนตอนนี้ก็บางคนก็อยู่กับผมเกือบ 40 ปีแล้วนะฮะลูกศิษย์ลูกหารุ่นน้องก็ทำงานกันมาด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องการ
อ่า
พัฒนาขั้นพื้นฐานแบบที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปก็ทำกันแต่เมื่อเกิดความรู้สึกว่ามันไม่ใช่
ครับ อ่า
เราก็ต้องขยายออกไป
อ่า
เราก็เลยไปเพิ่มความสามารถของนักภูมิคุ้มกันวิทยาเข้ามา
ครับ
ในเมื่อเราบอกว่าเราต้องการเอาสารที่เราสกัดได้ผสมได้มีประสิทธิภาพสูงๆนี่นะ
ครับ
ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวเราก็เลยต้องอาศัยนักภูมิคุ้มกันวิทยานะครับ
นั้นภูมิคุ้มกันเข้ามา
ครับท่านได้รางวัล3 ปีซ้อนนะฮะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าอาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์ค้นพบเนี่ยมันจะไปดูแลเรื่องภูมิคุ้มกัน
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าคนเราภูมิคุ้มกันดีก็แปลว่าเราจะมีความสุขกับสุขภาพเรา
ครับครับ
จะไม่มีปัญหาอะไรต่างๆนานาเหล่านี้แทนที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บก็แปลว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะป้องกันไม่ให้เราเจอโรคภัยไข้เจ็บนะฮะคนที่สองที่อาจารย์เอาเข้ามา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็เป็นเภสัชวิทยา
ฮะ
นะครับเราก็มีอยู่ถึง2 คน
ฮะ
แล้วก็หนึ่งในเภสัชวิทยาคนนี้ก็เป็นนักจุลชีววิทยาด้วย
อื
นะครับเกี่ยวกับไอ้เชื้อโรคทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็มีนักชีวเคมี
ม ฮะฮะ เพราะฉะนั้นมีนักชีวเคมีซึ่งเหมือนกับเป็น pure science นะฮะ
ครับครับ
ส่วนทางด้านของเภสัชก็เป็น applied science
ครับ
เป็นว่าด้วยเรื่องอยู่เรื่องยาต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ยหายจากโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ ครับแล้วก็มีแพทย์ก็มาร่วมด้วย
ซึ่งจริงๆการที่อาจารย์ดึงแพทย์เข้ามาได้นี่อาจารย์เก่งมากนะคะ จริงๆแล้วแพทย์เป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ยากมากนะครับเขาก็ยังคงเชื่อยาที่บริษัทฝรั่งทั้งหลายผลิตมาแล้วก็ราคาแพงๆแต่เขาจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องอาหารเสริมแต่อาจารย์ก็มีอย่างครบถ้วน
ครับ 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 ครับ
อาจารย์เรียกชาวคณะของอาจารย์ว่าบิม
คือย่อมาจาก balancing immunity แปลว่าสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ค่ะ
ซึ่งตอนหลังเราแปลสั้นๆเรียกสั้นๆว่าภูมิสมดุลนะครับ
ภูมิสมดุลนะถ้าเราเปรียบเทียบเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นตัวเป็นภูมิคุ้มกันเนี่ยเหมือนกับกองทัพที่มีทหาร
ครับ
เราไม่ต้องการทหารมากไปเราไม่ต้องการทหารน้อยไปเราไม่ต้องการทหารขยันเกินเหตุเราไม่ต้องการทหารขี้เกียจเราต้องการทหารในจำนวนที่พอดีและมีความขยันที่พอเหมาะพอเจาะนะครับทีนี้หลังจากที่อาจารย์พัฒนามาแล้วเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
ที่หลายๆคนเนี่ยก็ เมื่อได้ฟังอาจารย์บรรยายหรืออะไรก็ตามเขาก็ตัดสินใจเอาไปใช้
ครับ ครับ
นะครับ อันแรกเลยต้องเอาตัวเองแล้วนะครับเนื่องจากว่าเป็นโรคเบาหวาน
ครับ อือฮึ
ต้องบอกเลยว่ายาฝรั่งเนี่ยนะครับ กินซะจนกระทั่งน่ากลัวนะก็คือว่ามื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นมีนู่นนี่นั่นสารพัดที่หมอเขาจ่ายมามันก็เอาไม่ค่อยอยู่ เพราะฉะนั้นยาฝรั่งเอาไม่อยู่ จนกระทั่งได้รู้จักอาจารย์พิเชษฐ์และได้ฟังอาจารย์พิเชษฐ์บรรยาย ก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ของอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยไปใช้ จากนั้นมาปรากฏว่าสามารถดึง ระดับน้ำตาลที่เคยเกิน200เนี่ยลงมาต่ำกว่า200แล้วพอใช้เรื่อยๆมาจนปัจจุบันนี้หลายครั้งหลายคราลงต่ำกว่า100ตอนนี้พยายามรักษาอยู่ที่ประมาณ90ถึงประมาณ120วันไหนต่ำกว่า100เมื่อไหร่เมื่อนั้นกินข้าวเหนียวทุเรียนเมื่อนั้นกินข้าวเหนียวมะม่วงได้ทันทีสุขภาพร่างกายดีอยู่ทุกวันนี้และเป็นคนที่มีความสุขไปไหนคนก็ถามอาจารย์ออร่าดีเหลือเกินเกิดจากการแต่งหน้าดีหรือมาจากความสุขข้างในคะบอกได้เลยค่ะเกิดจากสุขภาพที่ดีเพราะว่ามันไม่เบาหวานมันเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะคะแต่มันเป็นโรคที่เราดูแลไม่ให้กวนใจเราได้เพราะถ้าเกิดมันกวนใจเราเนี่ยก็แปลว่า เราจะมึนหัวง่ายเราจะฟุบเราจะต้องออกไปฉี่บ่อยในตอนกลางคืนซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีแล้วหลังจาก7ปีที่อยู่กับผลิตภัณฑ์ของอาจารย์พิเชษฐ์นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้อาจารย์เล่าว่า เบาหวานเนี่ย มันเบาบางไปได้ยังไงบางอย่างไรกัน
ครับ ครับจริงๆอาจารย์เป็นเบาหวานเนี่ยอาจารย์ไม่ได้อ่อนแอนะครับ
อ่า
ในเชิงภูมิคุ้มกันเนี่ยอาจารย์แข็งแรง
ค่ะ
เพราะเม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ปกป้องตัวเราเองเนี่ยนะเขาหลั่งสารที่ต้านสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของอาจารย์เนี่ยเยอะเกินไป
อ๋อค่ะ
แล้วสารที่ต้านสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นนะเมื่อมันเยอะเกินไปมันก็เริ่มโจมตีอาจารย์เองนะครับ
อืม
ในคนที่เป็นเบาหวานนะครับนักภูมิคุ้มกันเขาบอกว่าสารที่เม็ดเลือดขาวเอาหลั่งออกมา3ตัวเนี่ย คือ TNF alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin 17 ทั้ง 3 ตัวเนี่ย2ตัวแรกมันไปโจมตีตับอ่อน ซึ่งเป็นส่วนที่หลั่งอินซูลิน
อืม ถ้าตับอ่อนเราอ่อนแออินซูลินก็ไม่ถูกสร้าง
ถูกครับใช่ครับ เราก็ไม่มีฮอร์โมนที่พาน้ำตาลไปป้อนเซลล์ต่างๆของร่างกาย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเลือดของเราก็จะมีน้ำตาลเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งของผลของสารเหล่านี้ก็คือว่ามันทำให้เกิดอาการดื้อต่ออินซูลินด้วย ถึงแม้อาจารย์จะมีอินซูลินเยอะอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่อินซูลินไม่สามารถพาน้ำตาลในเลือดเนี่ยไปป้อนเซลล์ต่างๆเคาะประตูเซลล์เซลล์มันไม่เปิดให้ เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีน้ำตาลอยู่ในเลือดสูงอยู่ดีเพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็เป็นเบาหวานประเภทที่2นะครับเมื่อเรารู้ต้นเหตุเหล่านี้แล้วเราก็ต้องมีหน้าที่ไปจัดการให้สารที่อาจารย์มีมากเกินไปให้มันลดลงมา
ค่ะ เนี่ยก็ถึงบอกว่ากินยามันก็ยังอยู่200
ครับ
แต่พอกินผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยมันจะลงมาอยู่ที่ต่ำกว่า 150แล้ววันดีคืนดีถ้าทำตัวดีหน่อยเนี่ยมันจะต่ำกว่า 100ทุกครั้งที่ต่ำกว่า100ให้รางวัลตัวเองเสมอค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่เป็นทุเรียนก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอย่างนี้
ครับคือเรากำลังดูแล อาการที่ต้นเหตุให้อาจารย์กลับสู่ธรรมชาติที่เป็นปกติครับ
และชีวิตเรามีความสุขขึ้นนะฮะอาจารย์ครับพอเราวัดน้ำตาลทุกเช้าปั๊บเราจะมีความสุขวันนี้เราพอจะให้รางวัลตัวเองได้บ้างแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นทีนี้มีบางครั้ง
ครับ ครับ อืม
นะครับตื่นเช้ามา ยืดเข่าไม่ออกเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเรานอนงออยู่ยืดไม่ได้
ครับ
ถ้านอนยืดอยู่
ครับ
งอไม่ได้
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเอาสีชมพูของอาจารย์เข้าไปเลย
ครับ ครับ
ก็จะช่วยทำให้มันคลายได้
ครับ
ทีนี้อยากให้อาจารย์เล่าว่าและไอ้ข้อเข่าเสื่อมเนี่ย
ครับ
มันช่วยได้ไงคะ
ครับก็เช่นกันนะครับ
ฮะ
ก็สารซึ่งทำให้เกิดอาการเบาหวานเนี่ย
ฮะ
2 ใน 3 ตัวมันคล้ายๆกับสารที่ทำให้เกิดอาการ ปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบ
อืม
นะฮะแต่มันมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือ interleukin 6
ฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าสาร3ตัวนี้คือสารตัวเจ้าปัญหาที่ทำลายกระดูก
ฮะ
ทำให้เกิดการอักเสบ
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าลดสาร3ตัวนี้ลงมา
อืม
เราก็เลยเอาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งปรุงใหม่
อืม
ให้ไปทำหน้าที่กับเม็ดเลือดขาวให้เขาหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงมานะครับ
ฮะ อืม
แล้วก็มีการพิสูจน์นะครับอันอาสาสมัครก็คือให้เขาใช้2เม็ดเช้า2เม็ดเย็นแล้ววัดเม็ดเลือดขาวหลังจากที่ใช้ไป15วันนะครับเราก็พบว่าไอสาร3ตัวเจ้าปัญหาเนี่ยมันลดลงมาได้จริงๆแล้วลดมาอย่างสวยงามมากๆนะครับ
อย่างพอดี ฮะคือพออายุมากขึ้นมาเนี่ยครับเวลาเดินเหินมันจะมีเสียงประกอบปี sound effect นะครับอ่ะก๊อบกับก๊อบกับซึ่งเป็นทหารทีนี้ก็มี
ครับ
รุ่นน้องอยู่คนหนึ่ง เวลาเขาไปเที่ยวกับครอบครัว
ครับ
นะครับเขาจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
ครับ
เพราะคนอื่นไปเล่นไปอะไรกันนะไปสวนสนุกเนี่ยเขาไปไม่ได้เพราะเขาเป็นรูมาตอยด์
อืมครับ
มันก็ช่วยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับรูมาตอยด์ก็เป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองอาการหนึ่ง
ฮะ
ซึ่งก็เกิดขึ้นจากสาเหตุ3ตัวนี้แหละนะครับเพราะอาการที่เรามีสาร3ตัวนี้เยอะเกินไปโอ้มันกว้างมากนะฮะ
อืม ค่ะ
ทางให้อาการแพ้ภูมิตัวเองเยอะมากเลยเพราะใครก็ตามที่มีอาการแพ้ภูมิตัวเองเมื่อเราลดสาร3ตัวนี้ลงมาได้เราจัดการได้เลย
อืม มันก็จะไม่แพ้แล้ว
คือต้องเรียนด้วยความถ่อมตัวว่าเราไม่ได้ไปจัดการหรอกเราไปสร้างให้ร่างกายเขาจัดการเอง
อ่าแล้ว SLE มันคืออะไรแล้วมันช่วยได้ไง
SLE ก็คืออาการแพ้ภูมิตัวเองที่หนักเลยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็สาร3ตัวนี้อีกนะ
อีก
ฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้ให้มันนานหน่อยเพื่อให้เกิดมี
อ่า
การแก้ไขปัญหาในระยะยาวได้
นี่สุดท้ายคนเป็นเบาหวาน
ครับ
มักจะลามไปที่ตา
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์มันจะไปทำอะไรกับเราได้ไหมคะ
ก็พบว่าเมื่อ คนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานขึ้นตา
ค่ะ
ใช้ไประยะหนึ่งอาการตรงนั้นมันหายไป นะครับ
ค่ะ
ต้องชัดเจนมากๆเลยครับ
ทั้งหมดที่เรากำลังคุยกันนะคะอยากให้คุณผู้ชมทราบว่าเรากำลังคุยกันเรื่องของผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีหลักฐานในการยืนยันตามหลักของการวิจัยที่เรียกว่าเป็น empirical study คือการศึกษาที่มีหลักฐานยืนยันข้อเท็จจริงและที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยจะมีผู้คนไปใช้มากมายในแต่ละโรคภัยไข้เจ็บที่เราคุยมาเบาหวานข้อเข่าเสื่อมรูมาตอยด์ SLE และก็ตาเสื่อม แต่อย่าลืมนะคะเรากำลังคุยเรื่องอาหารเสริมนะคะคุณผู้ชมขาเราไม่ได้คุยเรื่องยาถ้าเกิดท่านไปหาหมอแล้วหมอให้ยาอะไรมาท่านก็กินยาหมอต่อไปเหมือนอาจารย์เสรีก็ยังคงกินยาเบาหวานที่หมอให้เพียงแต่ว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เพื่อการป้องกันถือเป็น alternative medicine หรือแพทย์ทางเลือก ใครเคยเป็นเบาหวานบ้างคะ จะรู้นะ ว่าเบาหวานถ้าไม่ดูแลตัวเองให้ดีมันทรมานแค่ไหนตอนสมัยที่อาจารย์เสรีเป็นใหม่ๆเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็น บริเวณนี้ค่ะแตกเหมือนกับเกล็ดงูเลยค่ะ รอบปากเนี่ยขาว นะคะ ปากเนี่ยเป็นรอยแตกแม้ว่าไม่ใช่เป็นหน้าหนาว คืนหนึ่งเนี่ยตื่นไปฉี่ไม่รู้กี่ครั้ง น้ำบนหัวนอนเนี่ยต้องมีไว้เป็นกระติกเลยค่ะไปฉี่กลับมาทีหนึ่งก็มากินทีไปฉี่ทีกลับมาทีหนึ่งแต่ปรากฏว่า มาอยู่รอดปลอดภัยสุขกายสบายใจขึ้นเมื่อได้อาหารเสริมที่มาจากผลิตภัณฑ์ในประเทศมาจากมังคุดมาจากงามาจากฝรั่งมาจากบัวบก ซึ่งเวลากินมันก็สบายใจ เพราะมันไม่มีอะไรที่เป็นเคมีที่จะแปลกปลอมเข้าร่างกายเลยแม้แต่น้อยนะคะ แล้วเวลาอายุมากขึ้นเราก็รู้แล้วนะไอ้คำว่าไขข้อเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงๆจะเดินจะเหินจะทำอะไรต่างๆนอกจากไอ้เสียงที่มันเป็น sound effect ที่เกิดขึ้นภายในร่างกายยังมี sound effect จากปากเราด้วยนะ เคยเห็นคนแก่นั่งคนแก่ยืนไหมคะมันจะต้อง อย่างเงี้ยนะคะมันต้องมี sound effect เกิดขึ้นด้วย ชีวิตมันจะมีความสุขได้อย่างไรคะ อย่างรุ่นน้องที่ มีอยู่เนี่ย เขาไปเที่ยวสวนสนุกเนี่ยโอ้ยเขาไปเที่ยวกันสนุกสนานเธอนั่งเฝ้าเป้ค่ะแต่ทำเป็นคนดีนะคะค่ะใครจะไปเล่นอะไรก็เล่นนะคะเดี๋ยวเฝ้าให้ค่ะที่จริงไม่ใช่ไปไม่รอดค่ะ